ลิซ่าคว้ารางวัลสุดยอดใบหน้าสวยหล่อแห่งปี 2022 สวัสดีค่ะ แอดมีข่าวดีเกี่ยวกับการจัดอันดับใบหน้าสวยหล่อแห่งปี 2022 และสถิติของลิซ่ามากมายจะมาเล่าให้ฟังค่ะสาวๆ BLACKPINK จะติดอันดับไหนกันบ้าง เรานั้นไปรับชมกันเลยค่ะ Lisa BLACKPINK คว้าอันดับ 2 ในรางวัลใบหน้าสวยหล่อแห่งปี 2022 ค่ะ เจนนี่ BLACKPINK คว้าอันดับที่ 4 จีซู BLACKPINK คว้าอันดับที่ 5 ค่ะ แล้วเรามาดูผู้ติดตามบน Spotify ของ Lisa ด้วยค่ะ Lisa มีผู้ติดตามเกิน 3.8 ล้านคนแล้วบน Spotify ค่ะ Lisa นะคะ เธอกลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop คนที่ 2 ที่ทำสถิตินี้ในประวัติศาสตร์ และเธอยังเป็นคนที่ทำสถิติที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ ยังคงฮอตขึ้นเรื่อยๆจริงๆค่ะสำหรับ Lisa ปังทั้งคนและเพลงเลยค่ะ Lisa นั้นมีเพลงเดียวเพียงแค่ 3 เพลงเท่านั้นนะคะ แต่สามารถทำลายสถิติต่างๆได้ตลอดเวลาค่ะ ความนิยมของเธอยังคงไม่แผ่วลงเลย มีแต่ทวีความมากขึ้นยิ่งค่ะ และนี่ค่ะก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสถิติต่างๆ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ